ซึ่งตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าพี่จอห์นสันนั่นแหละเป็นที่มาที่ทำให้ตัวนี้ขายดิบขายดีนะครับเพราะว่าพี่จอห์นสันเทวินนะครับในวัย สี่สิบ ปีเล่นละครมากว่า สามสิบ เรื่องนะครับพอยิ้มเนี่ยก็เริ่มมีริ้วรอยสมวัยนะไม่ว่าจะเป็นรอยตีนการอยร่องน้ำหมากรอยย่นบนหน้าผากแบบนี้นะครับแล้วทีนี้ครับก็เห็นว่า Gold Caviar Serum เนี่ยก็เลยซื้อทาครับทาเยอะๆหยอดตรงไหนไม่มั่นใจก็หยอดไปเรื่อยๆครับใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องไปสักระยะหนึ่งแล้วไปดูครับนี่ฮะยิ้มมุมเดิมในวัย สี่สิบ ปีครับผิวหน้าแลดูตึงกระชับขึ้นนะฮะแล้วก็ผิวกระจ่างใสขึ้นแบบนี้นะครับก็เรียกได้ว่าสร้างความสุขให้พี่จอห์นสันมากๆเลยนะครับ
ค่ะ เซรั่มนะคะที่อยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งของทุกคนนะคะ ลองดูนะคะว่าขวดเล็กๆ สิบห้า มิลลิลิตร แบบนี้เสียเงินกันอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาทจริงหรือเปล่า แล้วใช้แค่ครึ่งเดือนหมดนะคะ ไม่กี่อาทิตย์ แต่ว่าใครบอกว่าฉันมี สามสิบ มิลลิลิตร อยู่ตรงนี้นะคะ เดือนครึ่งหมดนะ นิดเดียวใช้แล้วหมดเลย หกร้อยเก้าสิบ ก็เคยเสียกัน แต่นี่ค่ะ Gold Caviar Serum เป็นยังไง ปูดขึ้นมาถึงนี่เลย ร้อยมิลลิลิตร ใช้ได้ถึง ห้า เดือนเต็มค่ะ
ใช่แล้วดูผู้หญิงคนนี้บ้างครับชื่อว่านาอัมครับในวัย ห้าสิบ ปีครับต้องบอกว่านาอัมเนี่ยเคยยกธงขาวให้กับผิวหน้าตัวเองแล้วพอรู้สึกว่าอายุ ห้าสิบ แล้วเตรียมเกษียณแล้วแต่ว่าพอเห็น Gold Caviar Concentrate Serum ออกอากาศในทีวีทุกวันอดใจไม่ไหวครับจากที่ผิวหน้าเนี่ยดูไม่เรียบเนียนนะครับดูมีจุดด่างจุดดำแบบนี้นะครับก็เลยลองใช้ Gold Caviar Concentrate Serum เป็นประจำอย่างต่อเนื่องทุกวันนี้นาอัมหน้าสดในวัย ห้าสิบ ปีเห็นไหมมีรอยแดงๆตรงจมูกนะครับทาปากแดงนิดหน่อยออกจากบ้านได้เลยกลายเป็นมีความสุขในวัย ห้าสิบ ปีนะครับ